เอาละครับก็ขอครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะว่าผม MAXGAMING นะวันนี้ผมอยู่กับผมในเกม RoV อีกเช่นเคยนะครับผมและวันนี้ ผมก็จะมาเล่นฮีโร่ Joker นะครับผมซึ่งไม่ได้เล่นมานานมากแล้วเพราะว่าผมไม่มีเวลาเข้า RoV เลยครับและก็กำลังมีแผนจะย้ายไปเล่น LOL กันแล้วด้วยนะครับ เรามาดูดีกว่าว่าผมจะสามารถเอาชนะได้หรือไม่นะครับโอ้โดนไฮยาเตะกดยับเลยครับผมโอ้ยโคตรเจ็บเลยเดี๋ยวผมขออนุญาตปรับเอฟเฟกต์หมอกแป๊บนึงผมชอบเอฟเฟกต์หมอกนะครับแล้วก็ปรับแสงสว่างลงนะครับให้มันดูคมๆหน่อยฮะมันจะได้ดูเท่ๆหน่อยครับผมรู้ว่าโดนไฮยาเตะแม่งกดยับเลยวะโอ้โหโอ้โหยิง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 ไม่เลิกครับยิงไม่เลิก ไฮยาเตะกดยับเลยนะจุดๆนี้นะครับผมโอ้โหโอ้โหไฮยาเตะวิ่งขึ้นไปแล้วครับไฮยาเตะวิ่งขึ้นไปแล้วครับผมเอาไปหนึ่งนะครับผม <laughs> อย่างฮาเฮ้ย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  mage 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 เฮ้ยมันเอา buff เปล่าวะ ผมขอขึ้นไปดู buff แป๊บหนึ่งนะผม ไม่งั้นเดี๋ยวโดนทีมด่าเฮ้ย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  อืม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 ไฮยาเตะเจ็บดิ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 โอ้โหโอ้โหโอ้โห mage มาเร็ว อุ้ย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  โอ้โห โอ้ อนาจใจ โอ้ฟาร์มกูไปไหนวะเนี่ยอยู่ป่ามันนู่นโอ้โหโคตรโคตรไกลเลย วันนี้ map เดียวพอครับเพราะว่าผมขอ ซ้อมมือเพราะว่าผมไม่ได้เล่นมานานมากเลยครับผม โอ้โห หกกว่า mage มันจะลงมาได้นะครับผมบอกเลยเอาถ้าผมตายเลยฮะ ไม่ไหวเหมือนกันนะเจออย่างนี้ mage มาไม่พอครับอี support กับไอ้นี่มาเสริมทัพอีกด้วย แจ็คแจ็คแจ็คใจเย็นๆนะค่อยๆดึงนะแจ็ค อันนี้ผมก็บอกไม่ได้เหมือนกันนะว่าชนะหรือเปล่านะครับมันต้องขึ้นอยู่กับฝีมือแล้วก็ลูกทีมด้วยนะครับ แต่ว่าฝีมือผมนี้ผมบอกเลยนะว่า drop มากๆเพราะว่าผมไม่เคย แทบจะไม่เคยแตะโจ๊กมาหลายวันหลายเดือนหลายปีแล้ว นะครับค่อนข้าง drop คะแนนเราต่ำมากเลย เราดักเอาไฮยาเตะดีกว่าผมว่าน่าจะมีโอกาสได้อยู่ ไปละ <laughs> แค่นี้แหละ เอ้ย เจ็บเจ็บ ไม่โดน โหเล่นอะไรจะสนุกขนาดนี้วะเนี่ย ไม่ได้เล่นนานแล้วครับแล้วมันพันปีก็อยากสนุกกับเกมเดิมๆบ้างนะครับ มังกรยังอยู่ผมว่าผมน่าจะเอาไฮยาเตะได้นะ ทำไมไม่หลบเข้าป่าไปก่อนนะ ได้ปะวะ เรียบร้อยครับ จัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบนะครับ ไอ้ support มันช่วยไหมช่วยไม่ทันหรอก พอดีมีดมันแรงกว่าครับน้องๆ ทั้งมีดทั้งกระบอกปืนนะครับ แหม โอ้โหโอ้โห โอ้โหไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แบบนี้แล้ว ผมว่าไม่ใช่อย่างนี้แล้ว แล้วโอ้โห แล้ว mage อุ้ย mage อะไม่กลัวอะไรเลยฮะ โอ้ดูดิ เฮ้ย มัน warp กลับบ้านแล้วอะ แก๊กดึง แก๊กดึง ไม่ดึง โอ้ มึงดึงอะไรมาเนี่ยแทนที่มึงจะดึงไอ้ mage มาก่อนเนาะ ได้ทั้งสองตัวนะผมบอกเลย ถ้าแก๊กดึง mage นะ mage ก็จะไม่ได้กลับบ้านนะ ส่วนไอ้ตัวนั้นอ่ะมันก็จะไม่กล้า warp กลับนะครับมันก็ต้องช่วยเพื่อนเนาะ แล้วทีมผมก็จะมา support ข้างหลังพอดีเนาะ มันก็กลายเป็นว่าเราจะได้สองตัวเลย มันจะได้ก็ได้ มันจะได้มันก็ควรได้อะ ครับ จัดการนี่จัดการนี่ เออ สวยงาม ไม่เอานะคนเนี้ย ผมเอาไม่ได้นะเลือดผมมีครึ่งเดียว แพนด้าเราซ่าอีกแล้วครับ จะเอาก็เอาได้แหละ ปืนผมพร้อมแล้ว ไม่ได้เล่นนานละ ฝีมือไม่ขึ้นเลยครับ แม่งกลับบ้านแล้วนั่นไง ได้แล้วหนึ่งตัว สวยงามตามท้องตลาด ขายมือสองได้นะครับ โจ๊กตัวนี้ไม่ธรรมดานะฮะ <laughs> พัฒนาฝีมือเอง อวยเอง แล้วก็พูดเองอยู่คนเดียวนะครับ <laughs> โอ้กดผิด ขอสักทีเถอะ นั่นไงสวยงาม สวยงามเป็นไงล่ะ สวยงาม สวยงาม โอ้ยแก๊งแม่งดึงเทพว่ะ เฮ้ยผมชอบ ผมชอบ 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 ผมชอบจริง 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 ใช้ได้ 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 ไม่ใช่เรื่องเลวร้ายอะไรนะฮะ แก๊กตัวนี้ผมชอบ ผมชอบ โหทำผมเกิดเลยนะเนี่ย ได้มูรามาสะมาผมบอกเลยเกิดแล้วนะ เฮ้ยแต่ มันจะมาเปล่าวะ ไม่มาครับ ไม่มา เอาบ้านอย่างเดียวพอ แตกแล้วนะ แตก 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 สวยงาม สวยงาม โอ้โห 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 เยอะ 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 เฮ้ย เมดมันเอาอีกแล้วอ่ะ เมดมัน โอ้โห เมดมันกระแทกรัวๆเลยฮะ โห แก๊ก จะดึงโดนแล้วเมื่อกี้ แม่งโดนอะไรก็ไม่รู้นะครับ แม่งปิวเลยฮะ เฮ้ย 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 มาช่วยป้อมก่อน มาช่วยป้อมก่อน มาช่วยป้อมก่อนเราค่อยกลับบ้าน ถ้าผมบอกมันว่าผมจะสวิตโอ้โหโอ้โหเมดเอาอีกแล้วไม่เอาอีกแล้วโอ้โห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 ไม่เลิกเลยครับไม่เลิกเลย แล้วจุดนี้โอ้แก๊กกู warp ไม่ได้เลยครับ <laughs> โดนอีกโอ้โหมึงจะไม่ให้แก๊กกู warp เลยไงวะเนี่ย เดี๋ยวแก๊กกูหมดความอดทนนะเรียบร้อยครับแก๊กหมดความอดทนแล้วครับทุกคน แก๊กหมดความอดทนแล้วครับทุกคน ได้ไหมเนี่ยได้ไหมอุ้ยไม่ตายอีกแล้วว่าวอลขาดแม่งขี้โกงชิบหาย บอกเลยนะผมโคตรเกลียดวอลขาดเลยอ๋อเรียบร้อยเรียบร้อยเข้าไปตายอีกแล้วครับ เฮ้ยได้ป่าวะไม่ได้ด้วยแล้วครับถอยก่อนถอยก่อน โหแต่ล่างมันดันยับเลยวะ ผมกด mark สามทีแม่งเลย โหล่างมันดันยับเลยวะ ฮายาเตะ235ผม233ก็ไม่ถือว่าไม่ได้ยังไม่ได้แจกอะไรเนาะ โอ้ฟาร์มกู ฟาร์มไม่ค่อยลงล่างครับผมพูดตรงๆรอบนี้ผมรู้สึกเสีย น้อยๆเลยอะ <laughs> ฟาร์มไม่เดินล่างเลยครับฟาร์มจะอยู่ในข้างบนเนาะ warp ตามพุ่มไม่ใช่เหรอ ทำไมอะ เรียบร้อยครับบนแตกอีกแล้วครับรอบนี้กลางก็จะแตกด้วยไหมเนี่ย มันเอา Dark Slayer หรือเปล่าเนี่ย ถ้าเป็น ผมนี่เวล8ผมเอา Dark กันนะเนี่ย รีบจบครับรีบจบเดี๋ยวมันเกิดนะ รอบนี้ยังได้อยู่ ยังไม่มี Dark ครับผม โดนไป1ตัว แต่อย่าเอาเลยล่างมันเยอะ โอ้โหโดนวอลขาดอีกละ วอลขาดโดน มันปล่อย skill นะ โหโอกาสตายแบบ 100% เลยถ้าเกิดโดนวอลขาดฆ่าเมื่อกี้ ของผมยังไม่แรงเลยครับ ไม่มีอาวุธป้องกันด้วย โอ้โห เอาอีกแล้วครับท่านผู้ชมทุกคน ทีมผมมันทำอะไรกันเนี่ย จะบวกกันโดยไม่มีผมเป็นไปไม่ได้ฮะ ตอนนี้เราต้องการป้อมอย่างเดียวละ เราดันคืนไม่ได้โอ้โหตอนแรกเกมนำนะผมบอกเลย แต่ตอนนี้ฟาร์มเราแจกขนาดนี้ละเริ่มแจกแล้ว ไม่ไหวครับยากผมบอกเลยรอบนี้ยากเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือไม่ไหวฮะ ฟับแก๊กดึงบัฟได้ โดนกาลีเล่นอีกแล้ว เอาตายปะวะ ตายใช่ปะ ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน โอ้โหไม่ทัน ผมว่าแล้วไม่ต้องวาร์ปกลับบ้าน เพราะมันกลัวผมอะครับน้องๆ <laughs> แท็กอะไรอะเอาป้อมก่อน ผมว่าผมน่าจะเชื่อมันวะน่าจะเอาของ ไม่มีคนอยู่ตรงนั้นนะครับ เอ้า แล้วใครเข้าไปทำอะไรตรงนั้นน่ะ ได้ป่าวะ ได้อยู่ แล้วแกก็ดึงแม่นนะผมชอบดี เฮ้ยแพนด้าแพนด้าเกือบสวยแพนด้าเกือบสวยแต่แพนด้าถอยดีกว่า แพนด้าได้อยู่ครับแพนด้าได้อยู่ สวยงามสวยงามรอบนี้สวย ยอมตายแล้วกันแพนด้าได้แพนด้าได้แพนด้าสวยแพนด้าสวย โอ้โอ้ ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วถอยถอยถอยแก๊กถอยแก๊กถอย ไปได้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 อยู่ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ถ้าฟาร์มเราไม่โง่นะ ถ้าฟาร์มไม่โง่นะอุ้ยได้อยู่ได้อยู่โอ้ฟาร์มได้อยู่ครับ สวยงามเลยรอบนี้ จบแล้วจบแล้วรอบนี้ ผมไม่ต้องออกของกันเวทเลยรอบนี้ผม ออก critical ความแรงรัวๆครับรอบนี้น่าจะได้แหละ เอ้าแม่งกลับบ้านไปแล้ว ชนะครับชนะแล้วรอบนี้ ไม่น่าทันผมว่า เอาคองดีกว่า ตายสองแล้วนะ เอาคองดีกว่าผมว่าคองชัวร์กว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมีตัวอะไรตีป้อมวะ เอาชัวร์เอาคองดีกว่าผมว่า คีล่าไม่รอดว่ะ
Enemy has been defeated. An ally has been defeated.
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่โอ้โหแรงอยู่แรงอยู่เอาดิอึ้งดิอึ้งดิ อึ้งดีอึ้งดี วอลขาดอึ้งไปดิจริงๆมันแรงอยู่แล้วครับแต่ว่าผมไม่ค่อยอยากเข้าไปปะทะกับมันเท่าไหร่เพราะว่า skill มันชอบเป็นอมตะถ้าใครเล่นเล่นตัวนั้นอ่ะ คุณจะรู้ว่ามันเป็นอมตะจึงทำให้ผมรำคาญมากเวลาผมฟันมันฟันไม่เข้าครับทุกที่เลย บอกตรงคือน่ารำคาญที่สุดครับ ผมเลยไม่ค่อยอยากจะไปยุ่งกับวอลขาดที่เท่าไหร่นะทั้งจริงจริงมันสู้ได้นะ Joker มันติดระเบิด3ทีวอลขาดถึงกับน็อกได้เลยนะครับผมบอกเลย เพราะว่านี่ผมก็ ออกของแบบแรงสุดแล้วนะ ใช้เจาะรูนเจาะเกาะแบบ 100% เลยนะครับ แล้วก็ ใช้ของแบบเน้น damage สุดๆอ่ะ น่าจะหนักสุดในเกมแล้วผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคงไม่มีวิธีไหนหนักกว่านี้ละ เนี่ยมันเอาวอลขาดไม่ได้ตรงนี้แหละ ตรงที่มันเอา <laughs> ไฮเตะไปไหนแล้ววะ ไฮเตะไม่หนีกลับบ้านไปแล้ว ปล่อยมังกรยังวะ ปล่อยแล้วนี่วะโอเค กันช่วยกันมังกรก็พอ ผมว่าไม่ไหวว่ะถอยก่อนดีกว่า ตัวมันตัว damage ทั้งนั้นเลย น่าจะจบได้นะ โหผมก็แจกไปเยอะสุดในทีมเลยนี่หว่า แล้วผมบอกว่าผมไม่แจก <laughs> โอ้ยอวยตัวเองเหลือเกินนะครับ ไม่น่าอวยเลย อายเขานะ ผมว่าผมต้องเริ่มออก ไอ้กันเวทแล้วแหละ หลังๆมันเริ่มไม่ไหวละ แรกๆอะได้อยู่ครับ นึกว่ามันจะจบตั้งแต่ตาแรกๆเลย เดี๋ยวนี้เริ่มไม่ได้ละ การเริ่มหนักครับ
Oh, I'm beautifully sane.
รอแก๊กดึงอะ แก๊กดึงโดนผมก็จัดการได้ เฮ้ยได้อยู่โหวอขาด มึงจะมาตบหน้ากูอีกแล้วเหรอเนี่ย สบายแล้วรอบนี้วอลขาดตายก็จบแล้วครับเกม ไม่เหลือขี้อะไรให้เล่นแล้ว เหลือแค่ว่าไฮเตะมันจะไอ้นี่มาตอนไหนแล้ว ผมจะได้สับคอมัน ทีเดียวเลยฮะ โหโหโหเจ็บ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 โหดูแก๊กกูวิ่งหลบกันเพลินเลยฮะ โหแก๊กไม่ไหววะต้องถอยก่อน เริ่มหนักแล้ว วอลขาดก็เริ่ม วอลขาดมันก็ใกล้จะเกิดแล้วนะ เล่นยากว่ะ
Slayer has not respawned. Kratos has fallen into the abyss.
ถ้าผมได้ damage อีกหน่อยนึง damage แค่นี้ก็พอแหละ
Keep an eye
แล้วก็ออกกันเวทชิ้นเดียวก็น่าจะเหลือแหล่แล้วฮะ ระหว่างนี้ก็รอแก๊กมันสมทบเรานะครับ เพราะ damage ผมก็แรงแล้วนะ
Has not respawned.
แค่นี้น่าจะถือว่าโอเคแล้วแหละ รอแพนด้าเอา มันเอาอะไรวะ เฮ้ย เฮ้ย มีทีมเราตายวะ เฮ้ย ผมว่าไม่ไหวว่ะถอยก่อน
An ally has been defeated.
อุ้ย โอ้โห
Ally has been defeated.
รอบนี้อาการหนัก ดีนะวอลขาดมันไม่ได้ออกเกิดมา
Ally has been defeated.
เกือบตายแล้ว เลือดจะหมดอันเนี้ย ไม่มีกันเวทด้วย โอ้โห บอกให้มาโซนของ ทำไมไม่โซนของวะ เนาะ แพนด้าหงุดหงิดแล้วฮะ มันเอาของแล้วมั้งในป่าเนี่ย ไม่รู้จะทำไงให้มันแรงกว่านี้แล้วนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน โอ้ย เจ็บ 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 เจ็บ
Been defeated.
โอ้ย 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 ผมไม่เกิดพอดีเลย
An ally has been defeated.
โอ้ย อนาถจัด อนาถใจ อนาถใจ เฮ้ย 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 โอ้โห เจ็บชิบหาย กลางมันเอาแล้วผมว่า ดำเนินเรื่องกลางแล้วทุกคน
The great dragon has been summoned. Your tower has been destroyed.
มันไม่มีคีปเข้าหรอกผมบอกเลย เฮ้ย คีปมา คีปมา ยังพูดไม่ทันขาดคำเลย เฮ้ย แก๊กดึงคีปดิ
Ultimate has been destroyed.
เฮ้ย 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 เฮ้ยอะไรกันวะเนี่ย เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น เอ้า เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย
Your tower has been destroyed.
ไม่อยู่กลายเป็นผมทีมเรามันไอ้นี่เฉยเลย เสียเปรียบเฉยเลย อ๋อ ทีมมันได้คองแล้วนี่หว่า
Keep an eye on the enemy Sage Golem.
ทีมมันได้คองด้วย อนาจใจว่ะ คือโอกาสเราชนะตั้งหลายรอบอะ แต่ว่ามันจบไม่ได้อะ ผมก็บอกไม่ได้ว่ายังไงยังไง แต่ตอนนี้ผมก็บอกอะไรไม่ได้ โดนหนึ่งนัดครับผม
An enemy has been defeated.
มาปะวะ ไม่มาฮะไม่มีใครมาเลย สงสัยจะกลัวกันหมดนะ ผมไม่รู้ว่ามันเป็นจุดวาร์ปมาหรือว่ามันเป็นจุดไอ้นี่ก็ไม่รู้ รอบนี้น่าจะจบได้อยู่แหละผมว่า โอ้โหแรงจริงๆแรงจริงๆพอขาดนี้เปิดมาปุ๊บ ร้องอะผมบอกเลย
No one can stop love. Shut down.
ไม่มีคีบอ่ะ เฮ้ยมาช่วยกันตีหน่อยเฮ้ย แตกหนึ่งครับแตกหนึ่งโอ้โหจบเกมแล้วครับผม ชิวๆไปครับงานนี้คีล่าน่าจะได้ MVP นะครับรอบนี้ผมก็ไม่ได้หวังอะไรอยู่แล้ว คิดว่าชนะก็พอแล้วขึ้นดาวกันหน่อยนิดนิดนิดหน่อยหน่อยครับวันนี้วันละหน่อยพอโอเค อันดับที่3ครับถือว่าได้อยู่เนาะแรงคอน32ดาวผมก็ไม่ค่อยได้เล่นแล้วเท่าไหร่หรอกโอเค แพนด้า MVP ไปครับผม ผมตกระดับประเทศแล้วนะตอนแรกผมอยู่ระดับประเทศตอนนี้ผมตกละเดี๋ยวดูมันได้เท่าไหร่55ใช่ไหม คะแนนจริงๆผม 4,000 กว่าถ้าผมเล่นอีกหน่อยหนึ่งผมก็ได้ระดับประเทศละ เนี่ยผม 4,200 ละระดับประเทศต้อง 4,000 ขึ้นนะ ตอนนี้มันขั้นต่ำมัน 4,000 โอ้โห 4,900 เลยเหรอวะอัปเดตใหม่ผมต้องไปฝึกมาใหม่นะครับผมโอเควันนี้ก็ต้องขอลาไปเท่านี้ก่อนแล้วกันนะถ้าเกิดชอบคลิปของเราอย่าลืมกด Like กด Share กด Subscribe ด้วยเป็นกำลังใจกับ MAXGAMING กับคลิปข้างหน้านะสำหรับคลิปหน้าผมเล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะครับผมเจนแล้วทำไมก็ไม่รู้นะโอเควันนี้ก็ไปแล้วผมบ๊ายบายสวัสดีครับ